ฟินแลนด์ผ่านกฎหมายห้ามเด็กนักเรียนใช้อุปกรณ์โทรศัพท์หรือจำกัดการใช้ smartphone ระหว่างวันในโรงเรียน สำหรับ อี พี นี้นะครับทาง neotech thailand ก็จะมาพูดถึงมาตรการการควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในเด็กและเยาวชนของฟินแลนด์กันนะครับซึ่งล่าสุดรัฐสภาฟินแลนด์ได้ผ่านกฎหมายจำกัดการใช้งาน smartphone รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียนซึ่งประเด็นนี้นะครับก็มีนักเรียนหลายคนที่แสดงความเห็นที่แตกต่างกันไปบางคนก็ยินดีกับมันและเห็นด้วยที่รัฐบาลกำหนดมาตรการใหม่ซึ่งอุปกรณ์ smartphone มักจะกลายเป็นสิ่งที่รบกวนในชั้นเรียนแต่บางคนก็เชื่อว่ามาตรการใหม่นี้แสดงให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจในตัวนักเรียนโดยการออกกฎหมายนี้นะครับสมาชิกรัฐสภากล่าวว่าความกังวลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ที่ดีของนักเรียนและคุณภาพของสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้เป็นปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังนโยบายใหม่นี้ซึ่งการออกกฎหมายนี้ของฟินแลนด์นะครับมีผลบังคับใช้ในช่วงต้นปีการศึกษาหน้าหรือในช่วงเดือนสิงหาคมโดยกฎหมายนี้ไม่ได้ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในสถานที่ของโรงเรียนโดยสิ้นเชิงนะครับแต่ว่าจะเป็นการมอบอำนาจให้กับครูในการอนุญาตหรือปฏิเสธการใช้งานอุปกรณ์ในช่วงเวลาเรียนซึ่งช่วงเวลาพักนะครับนักเรียนก็ยังสามารถใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือ smartphone ได้และกฎหมายใหม่นี้นะครับยังให้เจ้าหน้าที่ในโรงเรียนมีอำนาจในการจัดเก็บอุปกรณ์พกพาจากนักเรียนหากอุปกรณ์เหล่านั้นก่อให้เกิดการหยุดชะงักในการเรียนการสอนและก่อนหน้านี้นะครับกฎหมายลักษณะนี้ก็มีการใช้งานในเดนมาร์กฝรั่งเศสและนอร์เวย์เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech thailand กันได้เลยจากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is change the world กับเรา NEOTECH Thailand.